ให้ลำลูกกา
แต่ปักษา เพราะจากวันดังอย่างรู้รังเจ ยอดชีวิต สุดคืนเพียงกำคืนฟื้นใจ
มึงไม่โทษใครโค่นต้นไม้อ่ะ
ไอ้พวกนายทุนที่ไปตัดต้นไม้
มึงไม่ล่อต้นมันเป็นเขาอ่ะถ้าคุณไปล่อต้นไม้ออกมันตกหนักๆมันก็
น่าพิรมน่าชมทุกอย่าง เขาว่าใครพบนวลอนงลงรูปสง่าให้ผมรักบ้างเถิดนะคุณ
ดิ
นรกฉัน สวรรค์แก
มันไม่ได้อะไปไม่รอดนะ ได้ไหม
ถ้าเห็นผู้เป้าห่างๆรบกวนน้องทางสายตา เป็นลูกจ้างเขา เหมือนลายเจ้านายเขาว่า ทางออกคือลองส่งตา เก็บภาพเจ้ามา รอเลี้ยงหรือโทรหากันก็คงสั่งใจ ว่า ข้อความได้จะรีบวางสายพาพระนางสู่กรุง ได้อ้อย เจ้า เจ้าไม่อยู่ ที่ วุ่นหมดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวง
พี่ก็หนาวไม่น้อย
คน ไรอ้อยจึงน้อยนักหนา คงชั่วชมเสียแล้วแก้วตา อ้อยแห้งคา อ้อมแขนคอยแฟนกลับคืนดังจัน จันโสภี หรือ เจ้าเป็นเทวี เกิดจากธรณีทำให้กลางกลาง เธอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลง
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยังชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้จำ
ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอ
แต่งกายชุดไทยเนาะจะได้สวยๆ ก็ชุดบางเบอร์เต็มตู้ไม่ได้โชว์เลยเอาออกมาโชว์กันนะครับการแต่งกายการรายงานกิจกรรมเดี๋ยวก็ผมแล้วก็ทีมงานนะครับได้รายงาน นะครับส่วนอาหารเครื่องดื่มก็ทางนี้เขาจัดการไปดนตรีคาราโอเกะเดี๋ยวก็ฝ่ายพิธีกร พิธีการก็คงจะเป็นครูแจ๋วแล้วก็เอานิยลักษณ์มาช่วยก็เสียดายถ้าได้ ครูสุริยะมาก็น่าจะดีแต่เขาไม่ค่อยมานะครับ
2 4 ดึงอายคนดี หวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบล หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกหนจะสร้างทางฟ้า
ในวันนี้ว่าใครบริจาคมามั่งนะคะ อาจารย์พิริยาแสงเกตนะคะ 1,000 บาทนะคะบริจาคเมื่อต้นเดือนนะคะ อาจารย์ศิริสา ตั้งกิจจา500ผอ.ธัญญา 1,000 บาท อาจารย์เบญจาเมืองเซอร์500อาจารย์รัชนีวันสมศิลป์500ขอโทษ อาจารย์ รัชนีวันแก้วสมศิลป์500นะคะผอ.โคสิทธิ์เศรษฐจิตนะคะประธานของเรานะคะ 10,000 บาทค่ะ อาจารย์นัทนาดวงศรี 1,000 อาจารย์วงรัตน์แจ่มใส500รวมทั้งหมดในวันนี้นะคะ 14,000 บาทค่ะจาก ที่
ไม่ว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะคะ ขอให้เป็นเดือนกันยาก็แล้วกันนะคะ วันที่2กันยาเหรอ คุณอาจารย์สมพร ฤทธิสมจิต อ่านว่าฤทธิไม่เรียกว่าฤทธิ์สมจิตนะคะ เกิดวันที่6กันยาอาจารย์ ไม่ต้องบอกเนาะ เห็นเขียนมา เอาบอกเร็วๆก็ได้ค่ะ อ๋ออาจารย์ประออน
อิทธิเลิศ
ฤทธิ์เลิศอาจารย์รัชนีวันแก้วสมศิลป์อาจารย์พิริยาแผงเดช
แก้วสมศรี พิริยะแสนเดช
อาจารย์เพลินพิษเสมาทองอาจารย์ nanthachai รักความสุขอาจารย์สุนีนภา
พลาธิพล
พลานิผลไม่มานะวันนี้ไม่มาอาจารย์สิริสา
มา
ล่ามกิจจาอาจารย์เบญจามูลเซอร์วันนี้เจอพี่วันแรกเลยเนาะ
สวย
สวยเมื่ออดีตค่ะผอ.เรนูบัวศรีจันทร์ อาจารย์อโนไทยพิชัยกมล
แม่ชีไม่ได้มา
แม่ชีไม่มานะคะสุขเถิดแม่ชี อาจารย์พรพิมลอ่ำสกุลไม่มาเขาไปเป็นแม่ชีเหมือนกันค่ะ
ถือศีล
ถือศีลค่ะอาจารย์วงรักแจ่มใส เอ้ยคนนี้ใครนะ
มาครับมา
คุ้นผอ.โคสิทธิ์เสตจิต
ครับผม
รูปหล่อของพวกเรานะคะ
ครับผม
อาจารย์นันทนา
ณัฐนาดวงศรี
ดวงศรีโทษค่ะอาจารย์อุษารักษาผอ.ธัญญาอินทศรคนไหนคะยกมือ
ครับ ขอผู้ที่มีรายชื่อ
เชิญออกมา
ที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับขอเชิญ
เดือนกันยายนนะครับ ทั้ง17คน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่บริจาคให้กับชมรมของเรา ที่ผมประทับใจมากคือคุณพิริยาแผงเดช ที่ประทับใจเพราะว่าท่านไม่ค่อยได้มา แต่ก็ยังเห็นความสำคัญแล้วก็ให้ความร่วมมืออันนี้ก็ขอฝากพวกเรา ขอบคุณคุณพิริยาแผงเดชไปด้วยนะท่านเป็นคนที่ ผมยังจำบุคลิกของท่านได้นะเพราะท่านเป็นคนเงียบๆเฉยๆแล้วก็ เรียกว่าอะไรเป็นคนสงบเสงี่ยมสมก็เป็นครูนะ ตอนนั้นท่านอยู่นาจอมเทียนใช่ไหม ใช่ใช่นาสิทธิ์ของพุทธศาสนาก็ต้องถือว่าขอให้อายุวันโนสุขขังพลังตลอดไปชั่วกาลนานเทินนะครับ โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐในหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
จุก จุกกลูนกมันเฝ้ากูหาชูมัน
โอ้ จะไม่น่าสงสารน้ำตาไหลใจ ขอเพียงชายชมดูท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี สิ่งดีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฟื้นดินมองไปทั่วทินที่มีดาราเพราะว่ายาจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพิตาอยู่ใหญ่
โตโยต้ามาขับแซง ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา หมด ความหวังนางป้อนไข่หน่วยโชคเขา บ่ช่วยบ่รวยรอลำสำเขา อย่างดีก็คงได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
เป็นนักร้องอย่างมีงานเลี้ยงมีโทนเสียงอยู่นอกสายตาแมวมองขึ้นเวทีบ่อยเสียจนคล่องบางเพลงร้องแล้วเพอเต้นก็มี
ยึดมั่นฝันต่างไม่เคยแตกแถว เคยบอกตัวเองทุกวันและฝันในใจเพลิดแล้วอกหักซะแล้วเมื่อตอนกลับมา
เอาใจ และใส่ปีใส่ ไม่ยอมขีดแรง เด็กหญิงคงตา ให้อ่อนแอ ให้แม่มาดู ถ้าไม่แม่มา อย่าร้อย